สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำนายกันดีกว่านะคะว่าแฟนคิดยังไงกับเราค่ะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะ เพื่อนเพิ่งโสด <laughs> ดังนั้นอันนี้เราเออเพื่อนๆดูให้เพื่อนๆแทนนะคะอ่าในส่วนของใบที่หนึ่งค่ะ แฟนมองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าบางครั้งก็มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนธรรมะธรรมโมอ่ะเป็นคนที่เสียสละ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดดีทำดีอ่ะประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับได้รับการยอมรับจากผู้อื่นค่ะ ค่ะมาดูกันในส่วนของใบที่สองค่ะ แฟนมองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับแบบอาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าเออใส่ใจในบางเรื่อง เป็นคนขี้หึงขี้หวง ไม่ค่อยปล่อยวาง ไม่ค่อยลืมอะไรง่ายๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าชอบเอาชนะอ่ะก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับแบบเออมีความต้องการทางเพศสูงอะไรพวกนี้ก็ได้ เพราะว่ามันคือเดวิลไงเออนะคะ ในส่วนของใบที่สาม ใบที่สามเขามองว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์มากนะ เป็นคนที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนก็ได้ด้วย เป็นคนที่เหมือนกับว่าเหมือนแม่ของเขาก็ได้นะคะ นิสัยคล้ายๆกัน เป็นคนทำอาหารเก่ง ทำขนม เรียกว่าอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยอบอุ่น ไม่แบบทิ้งบ้านไม่ได้เลยสบายอะไรเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่ว่าเขาเป็นคนที่มองว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะดูแลลูกๆเขาได้ค่ะ ใบที่สี่นะคะ แฟนมองว่าคุณบางครั้งอ่ะติดขี้เล่นนะคะ แล้วก็ใช้เงินเก่ง ใช้เงินหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยยังขาดความมั่นคงในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของอารมณ์ต่างๆ แต่เขาก็โอเคนะว่าเขาเขาก็เห็นว่าคุณมีความสุข เขาก็คุณมองว่าคุณสามารถที่จะบริหารเงินต่างๆ ก็คือหมุนไปหมุนมาก็คืออยู่ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าจะมีเงินก้อน มีเงินแบบว่าไปลงทุน มีเงินเก็บ อันนี้เขามองว่ามันยังไม่ใช่ มันยังอีกสักระยะค่ะ แต่มันก็คือเป็นเหมือนกับสีสันในชีวิตให้กับเขาเนาะ ประมาณนั้นนะคะก็ดูกันสนุกๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ ขอให้มีความรักที่มั่นคงสมหวังกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ